สวัสดีค่ะ นี่ยายจา channel นะคะ เพิ่งเปิดช่องใหม่ค่ะ ช่วยติดตามช่วยรับชมด้วยนะคะ วันนี้เรามีบรรยากาศหิมะจ้ะ หิมะสวยๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ เนี่ยจ้ะ ตอนนี้อากาศประมาณ 4-5 องศาจ้ะ ลบ 4-5 องศา เนี่ยจ้ะ ก็จะเย็นนิดนึง วันนี้ไม่มีลมค่ะ หิมะเกาะต้นไม้เป็นน้ำแข็งเลยค่ะ หน้าแล้งก็จะหญ้าก็จะเขียวนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ เพราะตอนนี้ก็จะเป็นหิมะอย่างเดียวละ พื้นก็จะมีแต่หิมะทั่วเมืองจ้ะ เวลาหิมะตกเยอะๆก็เนี่ยจ้ะ เขาก็จะมีรถมาไถออกไปนะคะ มีรถมาไถหิมะทางประตูเข้าบ้านก็จะเข้าตึกอะจ้ะ ประตูเข้าตึก เหมือนฝั่งตรงกันข้ามอะค่ะ เขาจะมีคนมาตักออก ตักหิมะออกนะคะ แต่เวลาถ้ามันตกเยอะๆนี่ ในซอยอย่างนี้ก็ยังไม่มีรถมาไถค่ะ ก็ต้องรอออกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหน้าประตูเราเดินออกไปมันก็จะประมาณครึ่งหัวเข่าจ้ะ หิมะก็จะประมาณครึ่งหัวเข่า เขาก็จะไถตามถนนเส้นหลักก่อนนะคะ เส้นในซอยอย่างนี้ก็ต้องรอค่ะ ประมาณ 8-9 โมงอะค่ะ กว่าจะมาทำ กว่าจะมาไถให้ เนี่ยจ้ะ บรรยากาศยามค่ำคืน ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเงียบสงัดค่ะ ก็จะมีรถวิ่งบ้างค่ะ ถนนอยู่ฝั่งโน้นนะคะ จะมีรถวิ่งบ้างเป็นครั้งคราวก็จะนิดหน่อย ตอนนี้เขาเลิกงานกันแล้วค่ะ เขาก็อยู่ในบ้านกัน วันนี้เราก็เอาบรรยากาศหิมะมาให้ดูก่อนนะคะ แต่ช่วงนี้ก็จะมีแต่หิมะนะคะ จะไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ก็จะมีหิมะอย่างเดียว ยังไงก็ช่วยติดตามให้ยายด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาเล่าให้ฟังว่า ประวัติยายเป็นมายังไงถึงได้มาอยู่สวีเดน จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ